สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็ตามสัญญานะครับ EP นี้นะครับเราก็จะมาถอดสอนวิธีการแกะ spool นะครับถอด spool ของเจ้ารอก Spider ไบสันนะครับหรือเจ้าแมงมุมดำเวอร์ชัน3นะครับตัวนี้นี่เป็นล็อตใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน3 ปี 2022 นะครับ ก็จะได้กิ๊กเสียงที่เป็นดาวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวมือจับนี่เขาจะยิงเลเซอร์มานะครับเป็นรูปแมงมุมดำเท่มากตัวนี้นะครับและ knob จับก็เป็น EVA นะครับน้ำหนักเบาจับกระชับมือนะครับเวลามือเรามีเหงื่อหรือว่ามือเราเปียกน้ำก็จะไม่ลื่นนะครับ แขนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวกด free spool ตัวนี้ถูกปรับแต่งมาให้กดง่ายขึ้นนะครับ smooth นะครับเพราะว่าตัวล็อตแรกเนี่ยบางทีกดแล้วมันชอบติดนะครับตัวล็อต3เนี่ยก็จะกดแล้วก็ smooth นะครับไม่ค่อยติดขัดอะไรนะครับหลังจากที่กดมานะ เขาเรียกว่าปรับแต่งมาดีขึ้นนะครับการเก็บงานเก็บสีนะครับก็จะไม่มีสีปงสีปูดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะก็เรียกว่าเก็บมาดีมากนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดสเปคคร่าวๆนิดนึงนะครับ6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับตัวนี้แต่ตกปลาทะเลกลับมาก็ควรจะล้างน้ำเปล่าเขาหน่อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปตกไอสากมาครับไซส์4ไซส์5โลนี่งัดกันมันเลยนะครับตีได้ตีได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้านิยมเอาไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งกัน นะครับ แล้วก็ลื่นมากนะครับลื่นเลยแหละเนี่ย ส่วนเรื่อง spool นี่ครับฟีดเลยวีดเลยนะครับตีง่ายนะครับมาพร้อมกับระบบหน่วงนะครับ10ระดับฉะนั้น มือใหม่ก็ตีได้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรอกขวัญใจนะครับสำหรับมือใหม่เลยเพราะว่าราคาไม่แรงนะครับแต่คุณภาพเนี่ยเรียกว่าโอเคสุดๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เราเปิดกันยังไงนะครับ เราเห็นตรงนี้ไหม มันจะมีคำว่า close กับ open นะครับใช่ไหมclose กับ open เราก็แค่หมุนตรงนี้นะครับหมุนสลักตรงนี้ ไปคำว่า open นะครับแล้วมันจะเด้งออกมาเลยครับง่ายมากๆตัวนี้นะครับแล้วเราก็สามารถถอดสปูลออกมา เพื่อที่จะหยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันตรงนี้ตรงลูกปืนนะครับแนะนำว่าหยอดนิดเดียวพอนะครับคือบางคนเนี่ย ก็เข้าใจแหละว่าอยากให้มันลื่นๆครับก็เลยใส่น้ำมันเยอะๆความจริงไม่ใช่นะครับยิ่งคุณใส่น้ำมันเยอะมันยิ่งหนืดนะครับฉะนั้นใส่นิดเดียวพอหยดเดียวก็พอนะครับแล้วก็ตรงนี้ลูกปืนที่มันฝังอยู่ข้างในนี้นะครับอีกหนึ่งหยดแค่นี้พอแล้วนะครับการดูแลรักษาก็ประมาณนี้ไม่ต้องไปคิดมากนะครับไม่จำเป็นต้องแกะรอกทั้งตัวออกมานะครับถ้าถามผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตกน้ำ นะครับไม่ได้ทำตกน้ำหรือว่าเดินลงไปตกในน้ำแล้วรอกแช่น้ำเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นต้องมาแกะรอกทั้งตัวนะครับใช้ไปสักปีนึงก่อน นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนแล้วค่อยแกะออกมาล้างทำความสะอาดใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับ ทำความสะอาดแบบกลางๆมาตรฐานปกติไปก่อนนะครับอย่างเงี้ยง่ายๆเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง นะครับ ก็วิธีการแกะ นะครับ ง่ายสะดวกมากตัวนี้นะครับ เจ้าไบสัน Black Spider เวอร์ชัน3 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นนะครับ 990 บาท บวกค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทย นะครับ ใครช้าหมดอดนะครับ เพราะว่าผมได้มาแค่ขวา 40 ซ้าย 40 เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นรีบจัดด่วนๆนะครับ แฟนคลับไบสันนี่ต้องรีบจัดเลยนะครับ นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ